ก็เลยแบบเออก็อยากเติมความหวานก็ก็เลยคิดว่าแบบเออมีอีกสักคนดีกว่าอะไรเงี้ย ชอบ moment ที่แบบว่าได้ดูแล ด้วยกัน
ก็น่าจะเป็นความหวานที่เรา happy เนอะน่าจะแบบมีความสุขมันเป็นความหวานที่มีความ
ก็คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นเรากำลังสร้างครอบครัวเพิ่มนะอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีกำลังใจซึ่งกันและกันเพิ่มก็อันนี้คิดไปเองแต่ไม่รู้เขาจะกลับมาหวานเหมือนเดิมป่ะไม่รู้นะ
แผนจะมีน้องคนที่สอง
ครับก็
เตรียมตัวแล้วค่ะ
จริงๆเอ่อจะเล่าว่ามันจะมี เขาเรียกว่าอะไรภาวะหนึ่งที่ที่เอ่อคู่รัก ที่ตั้งใจเลี้ยงลูกมากๆจะเป็นก็คือ อันนี้เราก็ไม่คิดว่าจะเกิดกับเราเหมือนก็คือรู้สึกว่า มันจะสวีทกันน้อยลงนิดนึงอะไรเงี้ย
อ่า
อ่าจากที่เคยแบบว่าเอ๊ะ ตอนนี้แบบเจอกันหอมแก้มกันจุ๊บๆกันอะไรเงี้ยก็อาจจะ
อืม
มีน้อยลงบ้างอะไรเงี้ยคุณพ่อก็เริ่มน้อยใจก็เลยรู้สึกว่า
จากแบบ จากบอกรักสิบวันละสิบครั้งเป็นห้าครั้งอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ๋อลดลงครึ่งหนึ่ง
ลดลงนิดนึง
ไปไหนไปไหนอ่ะไปไปเดินเล่นไป
ค่ะ
แล้วก็อ่ะ อ่าโอเคแล้วดีพูดเสร็จ
โอเค ได้ค่ะ
ก็ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราก็รู้สึกว่าโอเคเราตั้งทุกอย่างความรักไปลงที่ลูก
อืม
ก็เลยอาจจะไม่ได้ค่อยมีเวลาดูแลกันเยอะ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะจริงๆการแก้ปัญหาก็อาจจะเป็นที่ว่า อาจจะต้องมีกิจกรรมตอนที่เราทำร่วมกันก็คือการเลี้ยงลูกตัวเล็กๆคนแรก <laughs> อาจจะเติมให้แบบว่าเอ้ย ภรรยากลับมาแบบ หอมแก้มสามีมากเหมือนเมื่อก่อนบ้างอะไรเงี้ย
อืม อืมอันนี้น้อยใจ
อันนี้ข้ออ้างหรือเปล่า
อันนี้น้อยใจหรือเปล่า
น้อยใจ ใช่ใช่
แสดงว่าเรื่องนี้มันเป็นแบบว่าคล้ายๆจะเป็นปัญหาเหมือนกันในชีวิต
ก็
ก็ก็เหมือนกับเอ่อผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะมีนะครับแบบว่า เอ่อทุ่มความรักให้ลูกอะไรเงี้ยจนลืมดูแลความรู้สึก
อืม
ตัวเองด้วยกันและกันด้วยอะไรอันนี้ก็ก็เคยคุยกับเอ่อหลายๆท่านก็คือก็คือเป็นเหมือนกัน
อืม
รู้สึกว่าโอเคเราให้สิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกแต่ลืมเก็บไว้ให้ตัวเองกับคู่รักบ้างอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยแบบ
จ้าอะไรนะจ๊ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่อยากไม่ไม่อยากเป็นคู่รักที่แบบว่า ต้องเหินห่างกันไม่ต้องไม่อยากจืดอะไรเงี้ยอยากเติมตลอด
ใช่
จริงๆเคยคุยกันตรงๆไหมคะว่าแบบเอ้ย หายไปห้าครั้งนะบอกรักอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อันนี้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 เป็นความรู้สึกของพ่อนะแต่มุมมุมของแม่ก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ะคือ คือแม่อะ spoil มากเพราะว่าคุณพ่อดูแลดีมากอ่าคือคือตั้งแต่จริงๆคืออ่าผลประกอบการตั้งแต่
ผมว่าขอบกัน
เป็นแฟนกันแล้วเนี่ยตั้งแต่จนถึงมีน้องอบเชยอะค่ะคือคุณโย่งเป็นคนที่ดูแลดีมากๆจริงๆอ่ะอันนี้ยอมรับมันทำให้แม่แบบเหมือนเหมือนชิลเหมือน spoil อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ก็พยายามดูแลซึ่งกันและกันกลับ
สปอยสปอย
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็ เพราะว่าเห็นเห็นถึงความตั้งใจเห็นถึงความตั้งใจของพ่อก็คือก็คือตั้งแต่มีน้องเนี่ยคุณพ่อทำอาหารให้มื้อคุณพ่อดูแลดีมากดูแลคือคือคือก็แทบจะแบบเหมือนเหมือนเอ่อ เหมือนเหมือนแบบไม่ต้องทำอะไรเลยอะเหมือนเหมือนเหมือนเขาจะเป็นคนที่ดูแลทุกอย่างตื่นมาจะดูแลลูกทุกอย่าง
อีกนิดเดียวเหมือนผู้ป่วยติดเตียงแล้วอ่ะ
ไป
ไม่ขนาด
ไป
เออ
นั้นไม่ขนาดนั้น
อะไรที่เรากำลังมี
เออ
กำลังจะซึ้งแล้วเชียร์
มันเลยทำ จริงๆจริงๆก็คือมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเราก็อยากดูแลเขากลับเหมือนกัน
อ่าจริงๆก้อยมีเขาเรียกว่าอะไรมีการเสิร์ฟอะไรกันยังไงบ้างคะพอพี่โย่งบอ
ครับ
มีค่ะมีค่ะก็แบบ
กว่า
เราก็ยังบอกรักกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็คือแสดงความรักกันเพราะว่าก็เชื่อว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ความรู้สึกต่างๆมันก็ยังคงอยู่ยังยังยังอบอวลอยู่เหมือนตอนที่เราคบกันวันแรกเนาะก็คือด้วยด้วยด้วยความที่เขาด้วยแหละด้วยเขาเป็นคนแบบนี้ด้วยเลยทำให้เรารู้สึกแบบ
อืม
ก็อยากจะแบบทำทุกอย่าง คือก็ว่าคู่รักมันต้องเริ่มจากคนสองคนที่คิดเหมือนกันไปทางเดียวกันเอ่อชอบในสิ่งคล้ายๆกันแล้วมันก็จะเสิร์ฟกัน
อืม
อืม
แล้วคุณพ่อแบบต้องขนาดไหนแบบว่าตื่นเช้าต้องจุ๊บนะวันหนึ่งต้องบอกรักอย่างนี้นะต้องอย่างเงี้ยคือต้องยังไงคะที่เราแบบอยากจะให้ทำเออต้องการ
คือผมเป็นคนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็อะไรอย่างนั้นอะไรเงี้ยครับคือก่อนหน้านี้มีไงหมายถึงว่า
อะไรอย่างเงี้ย บางทียังไม่ล้างหน้าก็ก็ก็แบบมาหอมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนอันนี้มี ก็จุบแล้ว
คือคือปกติอ่ะคุณก้อยเขาจะแบบก่อนที่มีลูกใช่ไหมครับเขาก็จะแบบเอ้ยหวานนิดนึงอะไรก็แบบหอมหอมแก้มมาก่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็เข้าใจได้คือเหนื่อยไงดูลูกพาเข้านอนเสร็จปุ๊บก็ พอเราจะแบบอ่ะพอลูกเข้านอนเสร็จเหนื่อยแล้วเฮ้ยตัวเองวันนี้สวยจังก็อืมอืมโอเคโอเคไป ชี้ไปอีกห้องหนึ่งไปนอนนู้นอะไรเงี้ยเราก็แบบ
ว้าย
ไป วายทำอะไรก็เลยแบบก็เลยแบบเออก็อยากเติมความหวานไอ้
ค่ะ
no no
โอ้ลูกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ใช่ค่ะ ใช่ นี่ระดับประเทศเลยนะลูกนะ ไม่เอา
ไม่ได้ลูก
ปี๊ดปี๊ดโอเคก็ก็เลยคิดว่าแบบเออมีอีกสักคนดีกว่าอะไรเงี้ยครับ ชอบ moment ที่แบบว่าได้ดูแล
อ่ะ
ด้วยกัน
ด้วยกันอะไรอย่างนี้
อันอันนี้คือเรา
แล้วตอนนี้ มัน
เริ่ม
วางแผนไปถึงไหนแล้วครับ
วางแผนถึงไหนแล้วคะ
ก็ปรึกษาคุณหมอครับแล้วก็เอ่อคิดว่าน่าจะอยู่ในขั้นตอนที่ให้คุณแม่คุณแม่ก้อยเนี่ยเตรียมร่างกายให้พร้อม ก็ไม่อยากให้เขาเครียดเพราะช่วงนี้ก็เลยเริ่ม เริ่มเริ่มเริ่มรับงานกลับมารับงานเพิ่มแล้วก็คุณแม่ก็จะเริ่มเครียดเพราะว่า
บำรุงแม่ต้องบำรุงเพราะว่าเพราะว่า
ต้องบำรุงต้องใช้เวลาต้องแบบบริหารเวลาเยอะเฉยขาเนอะ
โอ้ลูก เคยไม่เอานะ ไม่แบบว่าอุ้มละกรี๊ดเลย
เฮ้ย
เชยดีด
ครับ
แต่มีแผนน่าจะปีนี้เลยไหมคะหรือยังไง
เอ่อมีแผนเริ่มกระบวนการปีนี้ครับครับผมก็
บอกบอกบอกอบเชยไหม
มา
ว่าจะมี
บอก
บอกบอกเรา
น้อง
บอกครับแต่ก่อนอื่นต้องบอกให้เลิกกินเน็กไทพ่อก่อน
ให้ฟังอะไรเงี้ยแบบว่า <laughs>
ใช่ไหมลูก
เขาฟัง
เขาฟังเขาฟังเขาแบบอยากเอาเชยขาเอาเชยเอาเชยเอาเชยขาอยากมีน้องไหมคะ
ฟังแต่ อยากมีน้องไหมคะ
อยากมีน้องไหมคะ
มา โอเคเป็นกรี๊ดละ
โอเคเป็นภาษาอื่นแล้วค่ะ
เออ อาจจะตื่นเช้าแล้วนะ
ครับเปล่าเราจะเล่น
เราก็เริ่ม
อ่ะ
ปกติ
บอกใช่ไหมให้เขารู้ว่าเออเดี๋ยวจะมีน้องนะ
เล่าให้ฟังเล่าให้ฟังแล้วก็ก็คือแบบเวลาเราไปเจอแบบเบบีตัวเล็กอะไรเงี้ยเขาจะบอกว่าเออเนี่ยนะอบเชยเดี๋ยวเราจะมีน้องนะคะอะไรอย่างเงี้ยบอกเขาไว้ก่อน
ครับ
ก็คือเขาก็แบบโอเคอะไรเงี้ย
แต่เหมือน
ขออภัยด้วยฮะ
เขารู้เรื่องอะนะคะเหมือนเขาเป็นเด็ก alert แล้วก็
รับ
ก็เขา
เขาก็ enjoy กับแบบทุกอย่างที่เขาทำ
คือคือเราเลี้ยงเลี้ยงให้เขาแบบ ไม่ได้ห้ามอะไรเยอะอะครับ ไปที่ไหนเราก็เอ
อยาก่ทำอะไรก็ทำเลยค่ะ
อไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวว่าสกปรกหรือว่า อยู่บ้านไม่ได้กลัวว่าแบบเวลาเขาเล่นแล้วมันจะเลอะหรืออะไรแล้วคือเรามีกรอบใหญ่ๆอยู่เรื่องความปลอดภัย
จริงเราอยากให้เขาเลอะเนี่ยแหละ
อ๋อ
โอเคอยากให้เขาเลอะแล้วก็ไม่เป็นไรลูกเอาเลยเรียนรู้ไปเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ซักทีเดียวอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เรื่องเรื่องความหวานค่ะอีกมุมหนึ่งถ้ามีสองคนยิ่งจะยุ่งหรือเปล่าคะคุณแม่
ครับ
จริงๆมัน
ยิ่งจะหวานไม่มีเวลาหรือเปล่าคะ
มันจะกลับมาหวานได้ใช่ไหม
ก็เดี๋ยวก่อนลูกแป๊บนึง
ใจเย็นๆลูกก็น่าจะเป็นความหวานที่เรา happy นะน่าจะแบบมีความสุขมันเป็นความหวานที่มีความสุข
ก็คิดว่าจะเป็นอย่างนั้น คือพอพอเราเห็นคนที่เรารักเนี่ย เหนื่อย ด้วยขอใจใช่ครับตอนนี้ตอนนี้คนคนที่คนที่เรารักเริ่มเหนื่อย
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆของพี่ลูก
<laughs> ก็ก็เราก็จะรู้สึกเริ่มอยาก ช่วยเริ่มเห็นอกเห็นใจกันอะไรเงี้ยแล้วก็ซึ่งทบทวนว่าโอเคเราเรากำลังสร้างครอบครัวเพิ่มนะอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีกำลังใจซึ่งกันและกันเพิ่มอะไรเงี้ยครับก็อันนี้คิดไปเองจะไม่รู้เขาจะกลับมาหวานเหมือนเดิมเปล่าไม่รู้นะ
หวานหวานหวาน
ก็จริงๆได้หมดเลยครับแต่ว่าคิดไว้ว่าถ้าเออเป็นผู้หญิงก็ดีเพราะชอบชอบเลี้ยงลูกสาว
ผู้หญิงก็น่ารักดีค่ะผู้ชายก็น่ารัก
เรียบร้อยเชียวครับดูสิ ครับผม
ค่ะลูกผู้หญิงก็จะน่าจะเนี่ยน่ารักเรียบร้อยหน่อย
ครับ <laughs> เรื่อง
เร็วๆนี้แล้วแหละเดี๋ยวเจอเจอ baby คนที่
ครับผม
น่า
สอง
ครับผม
จะค่ะน่าจะ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ